ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Channel Jennie Bambu
Jennie Bambu.
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่างที่บอกตามหัวข้อตรงนี้เลยค่ะ ก็คือจะมารีวิวนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ชื่อว่า Fleen นะคะ ก็คือเป็น cushion นั่นเองนะคะ ปกติโดยส่วนตัวชอบแบบใช้ cushion มาก เพราะว่า cushion อ่ะมันเหมือนมันบางเบาอะค่ะ ถ้าสมมติบางวันที่แบบต้องรีบแต่งหน้าหรือไม่ก็แบบรีบๆออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย ก็จะใช้ cushion นะคะ แต่ถ้าสมมติมีงานแบบสำคัญเอยอะไรเอยก็จะใช้รองพื้นนะคะ ก็อยากทดลองว่าแบรนด์ของ พี่ออมนะคะ ชื่อว่า Fleen นะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เลยจัดมาคือ 2 ตัวเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ใครสนใจก็ซื้อได้นะคะ เราซื้อจาก Shopee เนาะ ตัวนี้นะคะ ก็ผลิตภัณฑ์ packaging อยากจะบอกว่าคือโอเคมากนะคะ ดีมากเลย ส่วนผสมของน้ำแร่นะคะ แล้วก็ช่วยป้องกันแดดนะคะ SPF 50 ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะคะ ไม่เคยใช้เลย นี่นะคะ บีบก่อนปะ บีบก่อนนะ โอ้ย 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 โอ้ยปกติอะ ส่วนตัวชอบมีปัญหาพวกกระนะคะ เพราะว่าเป็นตั้งแต่เกิดแล้ว แล้วก็ ไปเลเซอร์ก็ไม่ค่อยหายนะคะ มันก็ เบาๆหน้าดีนะคะ แต่มันไม่ได้ปกปิดขนาดนั้น เนาะมันก็เกลี่ยง่ายมากเลยอะ แล้วตอนที่แบบเกลี่ยเข้าไปอะมันรู้สึกได้เหมือนแบบ มันมีน้ำอะมันมีน้ำจริงๆนะเหมือนเป็นน้ำซึมอะ มันเป็นน้ำแบบ เนี่ยค่ะ ต้องเกลี่ยเลยนะ เกลี่ยให้ทั่วเลยนะคะ ก็ตัวต่อไปนะคะ ก็เป็น cushion นะคะ เดี๋ยวลองมาทากันนะคะว่า cushion ของนางจะเป็นยังไง นี่นะ นี่ตลับ cushion นะคะ อยากจะบอกว่าเป็น packaging ที่หรูอยู่นะ จะลองดูนะคะ อันนี้ไม่เคยลองใช้เลยนะคะ ลองใช้เลย เดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนนะคะ จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ เห็นปะ พับรู้สึกนิ่มๆดีนะคะ ลองจุ่มนะคะนี่ ลองเลยนะคะ ถ้าแบบนี้มันเหมือนแบบเป็นแป้งแบบแข็งๆนะคะ จะลองทาดู จะทาครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ ส่วนตัวเราว่าโอเคเลยนะ มันไม่แน่น มันเบาๆ ทา everyday look ได้อะไรเงี้ย เดี๋ยวเราทาให้ครึ่งหนึ่งนะคะ มันรู้สึกว่าจะ bright กว่าเฉดสีเราประมาณหนึ่ง นี่ เห็นปะมันมีความแตกต่างกันนิดนึงนะคะ อันนี้ลงแค่ตัวเซรั่มแล้วก็ตัวนี้จะลงเซรั่มแล้วก็ cushion ของตัวนางเลยนะคะอยากจะบอกว่าพอมันเซ็ตตัวกัน เฮ้ยดีอ่ะ ดีงามมาก ได้เลยแหละ พวกรอยสิวหรือว่าเป็นรอยกระด่างดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมันจะไม่ปกปิดเลยนะคะ มันจะไม่ปกปิด มันจะเบามากๆ แต่เรารู้สึกเราชอบนะ มันทำให้ดูเป็นธรรมชาติ เดี๋ยวลองทาทั้งสองด้านเลย จริงๆอะค่ะ เรารู้สึกว่าเราเคยดูคนอื่นรีวิวที่เขาเวลาตบ cushion นะคะเขาให้ตบกรอบมันแล้วก็ตีขึ้นมาตรงเนี้ย แต่เรา <laughs> ไม่ถนัดนะคะ เราก็คือจุ่มๆปะๆเลยนะคะ แต่ถ้าปาดไปมันก็จะไม่ค่อยเนียนนะคะ ให้กดกดทับทับแทบแทบ เฮ้ยดูหน้า bright เลยอะเอาจริง ได้เลย ราคาอยู่ที่กลางๆนะคะ อยากจะบอกว่าหน้ามีความ bright ขึ้นหนึ่งเฉดนะคะ แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติ ดูเป็นผิวธรรมชาติมากๆ แล้วส่วนตัวชอบนะ เดี๋ยวเราลองมาดู finish look กันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ นี่นะคะ ก็ปกติก็แต่ง everyday look ได้นะคะ เบาๆมากๆเลยนะคะ ปกติเป็นคนแบบไม่ค่อยแต่งหน้ามากๆนะคะ ก็เลยรู้สึกว่า cushion ตัวนี้นะคะ มันตอบโจทย์เรามากๆเลยนะคะ แล้วก็ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือมันมีส่วนผสมของน้ำแร่นะคะใครที่อยากปกปิดเยอะๆ ให้แนะนำให้ใช้คอนซีลเลอร์ก่อนแล้วก็ค่อยลงตัวนี้หรือว่าถ้าสมมติใครที่ชอบแบบแต่งหน้า everyday look แบบเบาๆ ใสๆ แล้วก็วันสบายๆอะค่ะ ออกไปแล้วก็รู้สึกว่าหน้าเรายังแบบมีมิติขึ้น หรือว่าหน้าเรายัง bright ขึ้นนะคะ ให้แนะนำตัวนี้เลยนะคะ อยากจะบอกว่าตอบโจทย์มาก แล้วก็อยากจะบอกว่าเราชอบมากๆเลยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้สำหรับใครนะคะที่ชอบนะคะ อยากให้รีวิวอะไรนะคะ ลองคอมเมนต์เข้ามากันได้นะคะ ก็ถ้ามีโอกาสจะรีวิวให้นะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยนะคะ ก็จะตอบคอมเมนต์ทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย